โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะผมวันนี้ก็จะมาในการรีวิวโซโลไฮเปอร์แม็กนะครับผม สกิลแรกนะครับผมเป็นสกิลโจมตีนะผมลบล้างอมตะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 4,000%แล้วก็ยกเลิกฟื้นฟูนะครับสกิลที่ 2 จะเป็นสกิลโจมตีเหมือนกันนะครับผมลบล้างอมตะ สร้างความเสียหาย 3,100%ลดอัตราใช้ทักษะ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับโซโล งั้นเราก็ไปดูสกิลกันดีกว่านะฮะ โอเค ด่านที่ผมจะเล่นก็ด่านเอาด่านเป็น ด่าน 320 ก็แล้วกันนะฮะ โอเค กดเริ่มได้นะฮะ โอเค โอเคนะผมปล่อยมาแล้วนะผม โอเค จะเปิดสกิลไหมโอเค เปิดสกิลแรกครับ ตามด้วยสกิลที่2ฮะ โอเคนะผมคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอย่าไปใส่ใจนะฮะ มันไม่ใช่การแก้ไขไฟล์เกมแต่อย่างใดนะผม มีบางคนเม้นต์มาบอกแก้ไฟล์เกม ไม่ใช่นะฮะคือเป็นทำคอนเทนต์ทำแอนิเมชันเล่นๆนะฮะนะฮะก็อย่าไปใส่ใจอะไรมากนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะโอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนละกันนะผมถ้าใครยังไม่ดูคลิปก่อนก็สามารถไปดูได้นะเป็นทันจิโร่นะโอเคนะผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย